สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับ จากข่าวของประเทศญี่ปุ่นที่คุณฮิโรฟุมิ อาโอซาสะ แพทย์และนักธุรกิจชื่อดังอายุ 29 ปี เสียชีวิตเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลัน การเสียชีวิตครั้งนี้ได้สร้างความตกใจให้กับสังคมญี่ปุ่นครับ เนื่องจากยังอยู่ในวัยหนุ่ม และดูมีสุขภาพที่ดีครับ แล้วสาเหตุของการเสียชีวิตคืออะไรกันแน่ แนวทางการดูแลเกี่ยวกับการป้องกันโรคหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันเนี่ยต้องทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นบอกคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ คุณอาโอซาสะเนี่ยเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วครับ เรียนจบแพทย์ แต่ก็ไม่ได้ประกอบวิชาชีพแพทย์นะครับ ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับการสอนตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ก่อตั้งบริษัทของตัวเองเนี่ยนะครับในปี 2020 ธุรกิจของคุณอาโอซาสะเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากครับ โดยมีการคำนวณนะครับว่ารายได้ต่อปีเนี่ยประมาณ 3,000 ล้านเยนครับ แล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่างครับ เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นนักลงทุนครับ มีรายการชื่อดังด้วยครับที่เรียกว่าไรวะโนโทระ ซึ่งเป็นรายการในแนวเดียวกับ Shark Tank ครับ ก็จะเป็นรายการที่มีผู้ประกอบการเนี่ยครับที่ต้องการทำธุรกิจสตาร์ทอัพหรือว่าธุรกิจเบื้องต้นเนี่ยต้องการที่จะขยายกิจการนะครับ ก็จะนำแผนการเนี่ยมาเสนอให้กับนักลงทุน เพื่อที่จะหาหุ้นส่วนครับ ส่วนรูปแบบการทำงานของคุณอาโอซาสะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่น่าตกใจและก็อันตรายอย่างมากครับ จากการเปิดเผยข้อมูลนะครับ พบว่าเขาทำงานวันละประมาณ 18 ชั่วโมงครับต่อวันพักผ่อนนอนหลับเนี่ยแค่ประมาณ 1-3 ชั่วโมงต่อวันครับ โดยเขาทำงานแบบนี้ครับทุกวันไม่มีวันหยุดครับ 7 วันต่อสัปดาห์ แล้วเขายังเคยบอกกับคนในครอบครัวด้วยว่า เอ๊ะ เราทำงานหนักขนาดนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ แต่ก็ไม่สามารถหยุดทำงานได้ครับ เพราะว่าเมื่อหยุดทำงานแล้วเนี่ยจะรู้สึกผิดทันที พฤติกรรมการทำงานแบบนี้ครับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่เราเรียกกลุ่มอาการนี้ว่าคาโรชิซินโดรมครับ ซึ่งมาจากภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ แปลว่าเป็นภาวะที่ตายจากการทำงานหนักมากจนเกินไป ซึ่งเกิดจากการทำงานล่วงเวลายาวนานครับ โดยไม่มีการพักผ่อนให้เพียงพอนำไปสู่ปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจและสมอง จนถึงภาวะหัวใจล้มเหลว หรือสโตรกหลอดเลือดในสมองกระทันหันได้เช่นกันครับคาโรชิซินโดรมถูกบันทึกครั้งแรกในปี 1969 ครับที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งครับอายุ 29 ปีเนี่ยเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดทางสมอง โดยขณะทำงานในแผนกจัดส่งของบริษัทหนังสือพิมพ์ชื่อดังแห่งหนึ่งครับ คือเรื่องราวนี้ถึงขนาดฟ้องร้องกันเลยครับ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยบอกว่าเสียชีวิตจากทำงานหนักมากจนเกินไป แต่ฝั่งอีกฝั่งจะบอกว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยทำการวินิจฉัยว่ามีการเสียชีวิตนะครับจากการทำงานที่หนักมากจนเกินไปครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยชนะคดี ครอบครัวครับได้รับค่าเสียหายชดเชยมา ซึ่งสาเหตุหลักของการเสียชีวิตจากโรคคาโรชิซินโดรมเนี่ยมักเป็นปัญหาจากโรคหัวใจ และก็โรคทางหลอดเลือดทางสมองครับเกิดจากความเครียดและก็การขาดสารอาหาร โดยในข้อมูลปัจจุบันครับประมาณ1ใน 10 ของคนทำงานในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะคาโรชิครับเนื่องจากการทำงานเนี่ยเขาทำงานหนักจริงๆนะครับมีการทำงานล่วงเวลาครับคือ OT เนี่ยมากกว่า 80 ชั่วโมงต่อเดือนครับอันนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ในระดับข้อมูลของประชากรโลกครับพบว่าใน 1 ปีครับจะมีคนเสียชีวิตประมาณ 750,000 คนจากการที่ทำงานหนักมากจนเกินไปส่วนในประเทศไทยข้อมูลรายละเอียดแบบลงลึกว่าปีหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตกี่คนจากการทำงานหนักเนี่ยอันนี้ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดครับแต่เราก็จะเห็นข่าวในลักษณะแบบนี้ครับเสียชีวิตจากการทำงานหนักเนี่ยเรื่อยๆครับอย่างล่าสุดในปีพ.ศ. 2566 ครับมีพนักงานสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยครับเสียชีวิตในขณะที่ทำงานครับหนักเลยเนี่ยฟุบไปเลยครับแล้วก็เสียชีวิตจากโรคหัวใจเพราะต้องแบกรับภาระของงานเนี่ยถึง2ช่องครับเพียงคนเดียวทำให้พักผ่อนน้อยลงครับมีความเครียดส่งผลทำให้มีปัญหาต่อระบบหัวใจและก็หลอดเลือดสมองครับซึ่งทางการแพทย์เนี่ยครับก็แสดงให้เห็นว่าการนอนน้อยเนี่ยมีผลกระทบร้ายแรงจากข้อมูลพบว่าการนอนน้อยเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าคนปกติถึง 9% ครับส่วนการนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยเพิ่มโอกาสการเกิดโรคหัวใจวายแบบเฉียบพลันได้ประมาณ 20% ครับแล้วก็ยิ่งนอนน้อยเพียง 5 ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้นครับเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจวายได้ประมาณ 2-3 เท่าครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องดูคุณภาพการนอนด้วยครับหากนอนวันละ 6-7 ชั่วโมงตื่นนอนตอนเช้ามาแล้วเนี่ยสดชื่นไม่ง่วงนอนครับแบบนี้ถือว่าคุณภาพการนอนเนี่ยดีครับแต่หากตื่นนอนตอนเช้ามาถึงแม้จะนอนเยอะเลยนะครับ 7-8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงแต่ตอนเช้ามีอาการง่วงตลอดเวลาอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนครับเช่นมีภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับซึ่งอันนี้ครับส่งผลต่อการเกิดโรคหัวใจและก็โรคสมองได้เช่นกันหรือในบางคนเนี่ยมีปัญหาการนอนไม่หลับเองครับทำไงก็นอนไม่หลับครับแบบนี้แนะนำว่าปรึกษาแพทย์เพื่อทำการตรวจเพิ่มเติมจะดีกว่าครับซึ่งการนอนน้อยเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อร่างกายไม่ใช่หัวใจกับสมองอย่างเดียวนะครับหลายระบบเลยครับเช่นเพิ่มการอักเสบการนอนน้อยเนี่ยจะเกิดการกระตุ้นการอักเสบของร่างกายที่เพิ่มขึ้นครับโดยพบว่าหากนอนน้อยเนี่ยวันละ4ชั่วโมงเนี่ยต่อคืนเป็นเวลาแค่3วันครับจะส่งผลทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของโปรตีนอักเสบที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจส่งผลทำให้เกิดความเสียหายต่อผนังหลอดเลือดแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจได้ครับนอกจากนี้ยังเป็นภาวะที่ทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดแข็งครับที่เรียกว่า atherosclerosis ด้วยพักผ่อนน้อยเนี่ยความดันโลหิตเนี่ยก็จะสูงครับเพราะว่าในช่วงกลางคืนครับที่เรานอนหลับเนี่ยความดันโลหิตจะลดลงประมาณ 10 ถึง 20% เนื่องจากการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก แต่ผลของการพักผ่อนที่น้อยครับส่งผลทำให้ความดันโลหิตของเราเนี่ยสูงครับตลอดเวลาเลย 24 ชั่วโมง เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและสมองได้เช่นกัน นอกจากนี้ครับระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยถ้าพักผ่อนน้อยเนี่ยก็จะมีความผิดปกติไปครับ การที่นอนน้อยเนี่ยจะเพิ่มระบบประสาทซิมพาเทติก และก็ลดระบบประสาทพาราซิมพาเทติกครับทำให้หัวใจเราเนี่ยเต้นเร็วขึ้นประมาณ 5% ครับในคนที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงจะสังเกตไหมครับขณะที่เรานอนน้อยๆเนี่ยรู้สึกว่าใจมันจะวิววิวใจมันจะสั่นๆครับเนื่องจากเป็นภาวะที่หัวใจเต้นเร็วขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ยังพบว่ายังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานชนิดที่ 2 ครับ แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเพิ่มฮอร์โมนที่เรียกว่าเกรลินนะครับ เป็นฮอร์โมนหิว แล้วก็เป็นการลดฮอร์โมนเลปตินครับ ฮอร์โมนที่เพิ่มความอิ่มครับทำให้ตอนเช้าตื่นมาเนี่ยนอนไม่พอเนี่ยจะเพิ่มความอยากอาหารครับทำให้กินอาหารมากขึ้น แล้วก็เสี่ยงต่อภาวะที่จะมีน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีระดับคอร์ติซอลที่สูงครับ เป็นฮอร์โมนความเครียด ถ้ามีฮอร์โมนตัวนี้ที่สูงขึ้นอย่างเรื้อรังนะครับ จากการพักผ่อนน้อยเนี่ยจะส่งผลอย่างมากเลยครับ เช่น ความดันโลหิตสูง มีการเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานได้เช่นกันครับ มีการอักเสบเรื้อรัง แล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงอีกด้วยครับ นอกจากการพักผ่อนที่น้อยเกินไปแล้วเนี่ย การทำงานหนักมากเกินไปเนี่ยก็ส่งผลเสียต่อระบบหลอดเลือดและหัวใจได้เช่นกันครับ งานวิจัยของประเทศญี่ปุ่นพบว่า ผู้ชายที่ทำงานมากกว่า 60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงต่อการเกิดหัวใจล้มเหลวสูงขึ้น 2 เท่านะครับ เมื่อเทียบกับคนที่ทำงานประมาณ 40 ชั่วโมง หรือว่าน้อยกว่านั้นครับใน 1 สัปดาห์ ลักษณะของการทำงานบางอย่างเนี่ยก็มีผลต่อการเกิดโรคหัวใจได้เช่นกันครับ เช่นคนทำงานเป็นกะครับ จะเปลี่ยนเวลาพักผ่อนเวลาการนอนไปเรื่อยๆทำให้การนอนหลับเนี่ยทำได้ไม่ดี นอกจากนี้ครับปัญหาอย่างอื่น มีความเครียดจากการทำงาน ความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมในการทำงานนะครับ มีการขาดแรงสนับสนุนจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานนะครับ ความไม่มั่นคงในการทำงาน ปัจจัยพวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสริมครับทำให้มีความเครียดและก็พักผ่อนน้อยครับทำให้เกิดโรคหัวใจได้เช่นกัน อาการเตือนล่วงหน้าของโรคหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลัน โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักๆมากๆเนี่ยโดยมีการเก็บข้อมูลพบว่ามักจะมีอาการเหล่านี้ร่วมด้วยครับ อาการแรกครับคือมีความเหนื่อยล้าผิดปกติ คือความเหนื่อยล้าเนี่ยไม่ได้มีสัดส่วนกับกิจกรรมที่ทำไปครับ มีความรู้สึกว่าอ่อนเพลียรุนแรงเกินกว่าที่ควรจะรู้สึกตาม หมายความว่ายังไงครับ เช่นทำงานเบาๆนะครับกวาดบ้านถูบ้านเนี่ยแต่รู้สึกว่าเหนื่อยหมดแรงอย่างมากเลย ข้อที่2ครับมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับ การนอนหลับเนี่ยไม่มีคุณภาพเลยครับ นอนหลับไม่ดีเลย ตื่นกลางคืนบ่อยๆ ตื่นมาแล้วก็นอนไม่หลับครับ หรือว่าในตอนเช้าเนี่ยที่จะไปทำงานเนี่ยรู้สึกว่าไม่สดชื่นเลยครับ ข้อที่ 3 หายใจลำบาก โดยเฉพาะเมื่อทำกิจกรรมหรือบางคนเนี่ยอยู่เฉยๆครับก็มีอาการเหนื่อยอย่างมากเลยทำงานได้ไม่นานครับเดินไปเดินมาแป๊บเดียวเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยเนี่ยต้องนั่งพัก อาการแน่นหน้าอก ความรู้สึกเนี่ยจะเหมือนมีอะไรมากดทับนะครับหรือว่าผูกที่หน้าอก มีแน่นๆอื้อๆหายใจไม่สะดวก แล้วก็จะมีการอื่นร่วมด้วยได้ครับ เช่น มีเหงื่อแตก ใจสั่น แล้วก็เดินไปมาเนี่ยแป๊บเดียวเลยรู้สึกว่าเหนื่อยมาก โดยเฉพาะอยู่เฉยๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วครับ อันนี้เป็นอาการไม่ปกติเกี่ยวกับหัวใจ แล้วข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ครับ การเต้นของหัวใจผิดปกติ จะรู้สึกว่าหัวใจเนี่ยเต้นเร็วมากเลย อยู่เฉยๆก็เต้นเร็วขึ้นมาเลยนะครับ หรือบางทีก็จะบอกว่าหัวใจหยุดครับสะดุดแป๊บหนึ่งและกลับมาเต้นใหม่ โดยเฉพาะจะพบว่าคนที่นอนน้อยๆเนี่ยจะเคยมีปัญหานี้ครับ จริงๆผมก็เคยเป็นนะครับ เวลานอนน้อยมากๆเนี่ยจะรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นเร็วมากเลยครับ ก็จะรู้สึกว่าใจสั่นได้เช่นกัน แต่ว่าถ้าเป็นนอนแล้วเนี่ยอาการพวกนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่หากใครมีอาการที่ผมบอกไปนะครับ ประมาณ 5 ข้อนี้ถือว่าไม่ปกติครับ ต้องรีบไปตรวจที่โรงพยาบาล ซึ่งโรคหัวใจในคนที่อายุน้อยๆครับ คนหนุ่มสาวเนี่ยถึงแม้ว่าจะพบได้น้อยกว่าในคนสูงอายุ แต่ในปัจจุบันครับเราก็พบได้ครับ โดยคนที่อายุไม่เกิน 40 ปีครับ คิดเป็นประมาณ 1-3% ของคนที่ป่วยเป็นภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันครับ แล้วก็ข้อมูลครับพบว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาครับ การรักษาในโรงพยาบาลของคนที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันเนี่ยในคนที่อายุประมาณ 18 ถึง 40 ปีเนี่ยในประเทศอเมริกาครับเพิ่มสูงขึ้นถึงประมาณ 23% เพราะว่ามีสาเหตุหลายอย่างครับ การทำงานที่เครียดเกินไป พฤติกรรมการรับประทานอาหารนะครับ รวมถึงไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอีกด้วย ส่วนสาเหตุหลักอื่นๆของโรคหัวใจในคนอายุน้อยๆครับ มักมีสาเหตุหลายอย่างครับ เช่นกรรมพันธุ์ อาจจะมีโรคหัวใจพิการมาตั้งแต่กำเนิด หรือมีโรคกล้ามเนื้อหัวใจที่ผิดปกติมานะครับ ที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม อันต่อมาก็พบได้ครับ เช่น การใช้สารเสพติดไม่ว่าจะเป็นโคเคน แอมเฟตามีนครับ หรือบางคนเนี่ยมีโรคประจำตัวที่ควบคุมได้ไม่ดีครับ แล้วก็พบว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยมีโรคประจำตัวในปัจจุบันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นครับ เช่น มีไขมันในเลือดสูง มีความดันโลหิตสูงนะครับ เป็นเบาหวาน หรือว่าน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ นอกจากนี้ครับ ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน เช่น มลพิษทางอากาศครับ อันนี้ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าฝุ่น PM 2.5 หรือบางคนเนี่ยต้องทำงานที่โรงงานที่เกี่ยวข้องกับสารเคมี สัมผัสสารเคมีบ่อยๆ ส่วนปัจจัยอื่นครับ เช่น ปัจจัยทางสังคมนี่แหละครับ ความเครียดจากการทำงาน แล้วก็การขาดการสนับสนุนจากครอบครัวและก็เพื่อนร่วมงาน แล้วก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ จะถามว่าทำงานเยอะมากเลยในวันธรรมดาเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย แล้ววันหยุดเนี่ยเราสามารถที่จะนอนทดแทนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลตรงนี้ดูครับ เราเรียกการนอนอย่างนี้เรียกว่าการนอนทดแทนครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรียกว่างีบหลับ คือบางคนนะครับต้องอดนอนในช่วงที่ทำงานในวันธรรมดาเนี่ย แล้วก็ต้องการนอนทดแทนในวันหยุดเนี่ย หรือว่าการงีบในช่วงกลางวันเนี่ยจริงๆแล้วสามารถบรรเทาอาการเหนื่อยล้าได้ครับ แต่ไม่อาจทดแทนการนอนหลับที่เพียงพอและสม่ำเสมอในทุกคืน โดยสมบูรณ์ได้ครับ หากเปรียบเทียบเนี่ยการนอนทดแทนในวันหยุดเนี่ยก็เปรียบเสมือนการ ซ่อมแซมรถยนต์ครับแบบเร่งด่วน หลังจากที่เราขับรถหนักมาหลายวัน ซึ่งสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้บางส่วน แต่ไม่สามารถซ่อมแซมความเสียหายลึกๆที่สะสมมาได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีของการนอนทดแทนครับในวันหยุดนะจะช่วยอะไรได้บ้าง คือสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดทางสมองได้ครับ พบว่าการนอนเพิ่มในวันหยุดเนี่ยสุดสัปดาห์เนี่ยประมาณมากกว่า 2 ชั่วโมงครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรานอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืนแล้วเนี่ยจะลดอุบัติการณ์การเกิดโรคหัวใจได้ประมาณ 19-20%ครับ แล้วก็จะบรรเทาอาการง่วงนะหรือความล้าเนี่ยที่สะสมมา นอกจากนี้ครับยังช่วยฟื้นฟูความตื่นตัว แล้วก็ความทรงจำระยะสั้นเนี่ยได้ดีขึ้นครับ ลดการอักเสบของร่างกาย แล้วก็ลดความดันโลหิตได้บางส่วน แต่ก็จะมีข้อจำกัดครับ โดยข้อจำกัดข้อที่ 1 คือ มีการฟื้นฟูระบบในร่างกายเนี่ยไม่สมบูรณ์เท่าการนอนหลับแบบดีทั้งคืนนะครับ พบว่าจะช่วยลดความไวต่ออินซูลินได้ประมาณ 50-70% เมื่อเทียบกับสภาวะที่นอนหลับปกติ ซึ่งสัมพันธ์เกี่ยวกับการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ครับ แล้วก็เป็นการฟื้นฟูความรู้สึกสดชื่นได้ชั่วคราวครับ แต่ก็ไม่เท่าอาการนอนหลับที่ดีทั้งคืน ข้อจำกัดข้อที่ 2 อันนี้ก็พบบ่อยครับ รบกวนจังหวะชีวภาพ หรือที่เราเรียกว่า circadian rhythm ครับ คือคนที่นอนหลับในวันหยุดเนี่ย บางคนนะไม่ทุกคนครับ นอนเกิน 2 ชั่วโมงเนี่ยตื่นมาเนี่ยจะรู้สึกงัวเงียครับ ปวดหัวเวียนหัว แล้วก็พอไปนอนกลางคืนแล้วเนี่ยก็จะนอนไม่หลับครับ เมื่อกี้เป็นการนอนทดแทนครับในวันหยุด ต่อมาเรามาดูที่ทุกคนบางคนชอบทำนะครับ ก็คือว่าการงีบหลับเนี่ยมาดูว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง การงีบหลับในช่วงกลางวันเนี่ยข้อดีก็คือที่เราเรียกว่า power nap ครับประมาณ 10-20 นาทีเนี่ยจะเพิ่มความตื่นตัว มีความจำครับที่ดีขึ้น อารมณ์สดชื่นครับ แล้วก็จะช่วยลดความดันโลหิตได้เล็กน้อย แต่ก็จะมีข้อเสียครับ บางคนน่าจะเคยนะ งีบเนี่ยมากกว่าครึ่งชั่วโมงครับ อันเนี้ยถ้านอนเกิน 30 นาทีเนี่ยตื่นมาแล้วเนี่ยจะมึนงงเลยครับ เวียนหัว บางคนก็โอ้โหปวดหัวอย่างมากเลย แล้วเราพบว่าคนที่งีบนอนหลับในช่วงกลางวันมากๆเนี่ยมีความเชื่อมโยงครับเกี่ยวกับอาจจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่เพิ่มขึ้น และก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดทางสมอง และก็หัวใจได้อีกด้วยครับ แสดงว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยนอนหลับได้ไม่ดีครับ อาจจะมีปัญหาหยุดหายใจขณะนอนหลับ ซึ่งภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคสมอง หากใครมีปัญหานะครับตอนเช้าตื่นมาไม่สดชื่นเนี่ยแนะนำว่าให้ไปตรวจที่เรียกว่า sleep test ครับ เป็นการตรวจการนอนหลับ ดูซิว่าใน 1 คืนเนี่ยต้องไปนอนโรงพยาบาลนะครับ ดูว่า 1 คืนเนี่ยเราหยุดหายใจไปกี่ครั้ง หากพบว่าหยุดหายใจอย่างมากเลยเนี่ยต้องใส่เครื่องที่เรียกว่า CPAP ครับ จะเป็นเครื่องแรงดันอากาศออกซิเจนเข้าไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ขาดออกซิเจน เดี๋ยวผมจะขอเพิ่มแนวทางการงีบหลับครับ อันนี้ผมก็ทำบ่อยนะครับสดชื่นมากเลย คือจะแนะนำว่าให้งีบเนี่ยประมาณ 10-20 นาทีนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมง ในช่วงบ่ายเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามครับ เพราะว่าถ้าไปนอนงีบในช่วงเย็นๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับครับ แล้วก็ทำการตั้งนาฬิกาครับปลุกและตื่นทันที ไม่ได้กดเลื่อนไปเรื่อยๆครับจะทำให้เราเวียนหัวมึนหัวได้เช่นกัน หรือในบางคนเนี่ยเพิ่งงีบไปแต่ว่าโอ้โหวันนี้งานหนักมากเลยแล้วก็ง่วงนอนมาก อาจจะมีการเสริมการงีบเนี่ยประมาณ 10-15 นาทีครับในช่วงหลังจากที่ทำงานหนัก เพื่อเพิ่มความตื่นตัวและความสดชื่นครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูเป็นรายบุคคลนะครับเพราะว่าไม่เหมือนกันบางคนงีบหลับ 10 นาที 15 นาทีก็เวียนหัวครับต้องปรับให้เหมาะสม เดี๋ยวผมขอสรุปเกี่ยวกับทำคลิปนี้ครับการป้องกันโรคหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันเนี่ยอันนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบองค์รวมครับข้อที่ 1 อันนี้สำคัญมากครับนอนหลับให้เพียงพอโดยปกติเราจะแนะนำว่าประมาณ 7-9 ชั่วโมงต่อวันครับแต่ต้องมีครบทั้ง 3 ข้อนี้ครับคุณภาพของการนอนเนี่ยต้องหลับสนิทนะครับมากกว่า 85% ของเวลาการนอนทั้งหมดครับข้อที่ 2 ความสม่ำเสมอ เวลาเข้านอนเวลาตื่นนอนเนี่ยปกติก็จะแนะนำว่าให้เป็นเวลาเดิมครับบวกลบได้ไม่เกิน 30 นาทีครับและข้อต่อมาข้อสุดท้ายครับความพึงพอใจคือหลังจากตื่นนอนมาแล้วเนี่ยโอ้โหสดชื่นมากเลยอันนี้ถือว่าครบทั้ง 3 องค์ประกอบครับถือว่าเป็นลักษณะการนอนที่ดีแต่หากนอนไม่พอเนี่ยต้องทำงานหนักมากเลยครับอันนี้ก็จะมีแนะนำเรื่องการนอนทดแทนครับหรือว่ามีการงีบหลับระหว่างวันก็จะช่วยได้ครับแต่ต้องดูเป็นคนๆนะครับบางคนเนี่ยงีบหรือนอนทดแทนเนี่ยไม่ได้เลยเวียนหัวอันนี้ก็ต้องปรับให้เหมาะสมแต่ละคนครับข้อที่ 2 การออกกำลังกายสม่ำเสมอครับโดยเราจะแนะนำว่าให้สัปดาห์หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยให้ได้150 นาทีเป็นการทำ cardio ครับวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานและก็ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกเนี่ยหาเวลาสัก 2 วันครับมีการทำออกกำลังกายแรงต้านหรือที่เรียกว่า weight training โดยเฉพาะถ้ามีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะเนี่ยก็จะช่วยทำให้มีการเผาผลาญของระบบร่างกายได้ดีครับและเราพบว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยได้น้อยกว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อน้อยครับข้อที่ 3 การจัดการความเครียดครับได้หลายวิธีเลยนั่งสมาธิทำโยคะนะครับหรือว่าหากิจกรรมผ่อนคลายที่เราชอบฟังเพลงอะไรก็ได้ครับข้อที่ 4 รับประทานอาหารที่มีประโยชน์อันนี้สำคัญมากเลยครับเน้นผักและผลไม้จากธรรมชาติและที่สำคัญเนี่ยต้องไม่หวานมากจนเกินไปครับส่วนโปรตีนที่แนะนำก็คือว่าโปรตีนที่มีไขมันต่ำครับเช่นเนื้อไก่เนื้อปลานะครับไข่ถั่วเต้าหู้ไขมันก็แนะนำเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวครับเช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันเมล็ดทานตะวันน้ำมันมะกอกน้ำมันงาข้อที่ 5 การตรวจสุขภาพประจำปีครับเพื่อประเมินความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองเช่นความดันโลหิตเป็นอย่างไรน้ำตาลไขมันมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นการคัดกรองเบื้องต้นหรืออาจจะมีการตรวจเฉพาะทางทางด้านหัวใจครับเช่น Echocardiogram เป็นการตรวจหัวใจด้วยคลื่นความถี่สูงครับดูว่าลักษณะของหัวใจมีการบีบตัวอย่างไรลิ้นหัวใจเป็นอย่างไรมีการตรวจหัวใจขณะออกแรงครับหรือที่เรียกว่าวิ่งสายพานเพื่อดูว่าลักษณะของคลื่นไฟฟ้าหัวใจขณะวิ่งเนี่ยสงสัยว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเปล่าซึ่งส่งผลทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้หรือการเข้าอุโมงค์เพื่อตรวจหาคราบตะกรันในหัวใจโดยการตรวจพิเศษเหล่านี้ครับเราจะคัดกรองในกลุ่มเสี่ยงเช่นอายุกรรมพันธุ์ในครอบครัวมีคนเป็นโรคหัวใจครับหรือว่าตรวจดูแล้วเนี่ยมีโรคประจำตัวหลายโรคเลยที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจในอนาคตโดยคนที่จะ ออกแบบนะครับว่าตรวจแบบไหนเลยเนี่ยต้องไปพบแพทย์เพื่อทำการปรึกษาก่อนครับว่าเราเนี่ยเหมาะการตรวจแบบไหน หรือในคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วครับก็เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองได้ครับก็ต้องทำการรักษาต่อเนื่อง วันนี้คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับสุดท้ายเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งหากมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมก่อนใครเลยวันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ